มารับเดี๋ยวไปเลยเข้าเมืองหลวงไปเป็นทหาร
ไปด้วยไปด้วย
ไป
วันเพ็ญ
น้องออมจิ้มลิ้ม โอ้
จะทำอะไรข้าวันเพ็ญ
จิ้มลิ้มเหมือนพี่
บอกพี่มาสิวันเพ็ญ
หัวเราะ หัวเราะทำไมน้อง
พี่ไพรวัน พี่ช่วยวันเพ็ญด้วย คุณแม่บังคับวันเพ็ญ จะให้วันเพ็ญแต่งงานกับใครก็ไม่รู้
จริงไหมเนี่ย
พี่ไพรวัน ฉันไม่อยากทนอยู่แบบนี้ พี่ช่วยฉันด้วยพี่ไพรวัน
วันเพ็ญ ขอบใจนะ ที่เวลามีปัญหาในชีวิต
เก็บเสื้อผ้ามาปะเนี่ย
นึกถึงพี่เป็นคนแรก แต่วันเพ็ญอย่าทำแบบนี้เลยนะวันเพ็ญ
มึงรักกูจังเลยนะ
พี่ไพรวัน พี่ก็รู้ ว่าวันเพ็ญรักพี่ อย่างน้อยๆ ไม่ว่าพี่จะไปที่ไหน วันเพ็ญคนนี้ขอติดตามพี่ไปด้วย
มึงหวังเงินธกสกูไหม
จะลำบากแค่ไหนฉันก็ไม่กลัว วันเพ็ญขอเพียงมีพี่อยู่ข้างๆฉันพร้อม ที่จะอดทนจะสู้ไปกับพี่ แต่ฉันขอร้องนะพี่ไพรวัน พี่อย่าทิ้งวันเพ็ญให้ทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้เลย พี่ช่วยฉันด้วยนะพี่ไพรวัน
ครอบครัวของวันเพ็ญ มีหน้ามีตา ถ้าชาวบ้านรู้ว่าวันเพ็ญหนีตามผู้ชาย คนจะติฉินนินทาวันเพ็ญเอาได้ คนที่จะเสียใจที่สุดก็คือแม่ของวันเพ็ญนะวันเพ็ญ อย่าได้คิดแบบนี้เลย
เดี๋ยวนี้ยังมีคุมถุงชนอีกแล้วเนี่ย
กลับบ้านเถอะนะวันเพ็ญ
วันเพ็ญรักพี่
จะไปกับพี่เลย
ไม่เป็นไรจ้ะ ในเมื่อวันนี้ฉันไม่มีทางเลือก อีวันเพ็ญคนนี้มันบอกหน้ามาหาพี่ มาขอร้องพี่ เพราะคิดว่าพี่รักฉัน คิดว่าพี่จะช่วยฉัน แต่ถ้าพี่ จะให้วันเพ็ญ ต้องทนใช้ชีวิตกับอยู่กับคนที่ฉันไม่ได้รัก ต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต อีวันเพ็ญคนนี้ มันขอเลือกที่จะไม่มีชีวิตอยู่ซะดีกว่า
น้อง
ไม่นะวันเพ็ญ
โอ้โหนี่เอาชีวิตเข้าแลกเลยเหรอ
ไปกับพี่ก็ได้
นี่ไง
ไปกับพี่วันเพ็ญ
ยอมตายเพื่อพี่ปะเนี่ย
สงสาร
มาไป เดี๋ยวไปเป็นสาวโรงงานกัน ไปคนเดียวเลย
อดมื้อกินมื้อ ทนได้นะวันเพ็ญ
แต่พี่
ถ้าวันเพ็ญทนได้ พร้อมที่จะลำบากกับพี่ไพวัน พี่ให้สัญญา พี่จะไม่ทอดทิ้งวันเพ็ญ ไป
ไป
เราไปด้วยกันวันเพ็ญ
ไปจริง
ไปกับพี่
ๆยอมอดได้นะ
ไปแล้วจริง
คุณแม่อย่า
แกโมโหอะไรเนี่ย
มาไหนอ่ะ
ฮะ เมื่อกี้ก็ฟันทีแล้วนี่จะฟันอีกแล้วฮะคุณหญิง
วันเพ็ญ นี่ทำอะไรอยู่ รู้ตัวหรือเปล่านะคะลูก คุณแม่คะ วันเพ็ญขอร้อง คุณแม่อย่าทรมานวันเพ็ญอีกเลย วันเพ็ญรักพี่ไพรวัน วันเพ็ญรักพี่เขาที่พี่เขาเป็นคนดี คุณแม่ ถ้าคุณแม่จะให้วันเพ็ญต้องทนทุกข์ทรมาน ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่วันเพ็ญไม่ได้รักไปตลอดชีวิต คุณแม่ไม่สงสารวันเพ็ญเหรอคะ คุณแม่คะ ตลอดมาวันเพ็ญไม่เคยขัดคุณแม่ วันเพ็ญเชื่อฟังคุณแม่ทุกอย่าง ครั้งนี้ ชีวิตวันเพ็ญ วันเพ็ญขอเลือกได้ไหมคะคุณแม่ วันเพ็ญ นี่แม่ทำร้ายจิตใจเจ้ามากขนาดนี้เลยเหรอ นี่แม่ทำให้เจ้าเสียใจได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอวันเพ็ญ แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ไม่เข้าใจในความรักของเจ้า แต่ตอนนี้ แม่พอจะรู้แล้ว ว่าแม่แสงดาวคนนี้ อาจเลี้ยงเจ้าได้เพียงแค่ตัว แต่หัวใจเจ้า แม่คงบังคับไม่ได้ วันนี้เจ้าหนีไปไม่ได้ วันหน้าถ้าเจ้าจะหนี เจ้าก็หนีไปได้อยู่ดีเพราะฉะนั้น ถ้าเจ้ามั่นใจ ว่าเจ้ารักไพวันจริง สองคนรักกันจริงแล้วหรอก็ แม่ยอมแล้วลูก แม่ยอมให้เจ้าสองคน ไปอยู่ด้วยกันแล้วลูก แม่ขอโทษนะลูกนะ
ขอบคุณมากๆครับคุณหญิง
แม่ขอโทษนะลูกที่แม่เข้าใจ
ที่เข้าใจในความรักของเราทั้งสองคน
วันเพ็ญ ไปอยู่กับพี่เขาแล้ว ก็ทำตัวดีๆนะลูก ไปลูก ไปเก็บเสื้อผ้าเสื้อผ่อนและไปอยู่กับพี่เขานะลูกนะ ค่ะคุณแม่
วันเพ็ญ ไปดี
เดี๋ยววันเพ็ญมานะพี่นะรอวันเพ็ญแป๊บนึงนะพี่
เอาของที่จำเป็นไปก็พอนะวันเพ็ญ
เตรียมไว้ มึงเอาโฉนดไปเยอะๆนะเว้ยเออจะได้ขายได้
ขอบคุณนะครับคุณหญิง ที่วันนี้คุณหญิง อนุญาตให้เราทั้งสองคน รักกันและคบกัน แล้วไปอยู่ด้วยกันขอบคุณจริงๆครับคุณหญิง
ไม่เป็นไร ในเมื่อลูกฉันรักใคร ฉันก็ต้องรักด้วยเป็นธรรมดา แต่ใจหนึ่ง ฉันก็ยังอดเสียดายแทนวันเพ็ญไม่ได้ เธอรู้หรือเปล่า ว่าอนาคตภายภาคหน้า อีกไม่กี่วัน วันเพ็ญจะได้แต่งงาน กับทหารที่มียศถาบรรดาศักดิ์ มียศใหญ่โต มีฐานะร่ำรวย ความสุขสบายทุกสิ่งทุกอย่าง รอวันเพ็ญอยู่ แต่ฉันเสียใจ ที่ลูกฉัน กลับทิ้งอนาคตที่สดใส ไปอยู่กับเธอพวกกัดก้อนเกลือกิน แต่ไม่เป็นไรหรอก ในเมื่อลูกฉันเลือกแล้ว ฉันก็ยอมรับในความตัดสินใจของลูกฉัน แต่ฉันถามหน่อยเถอะ ลูกฉัน ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งความสุขความสบาย ทิ้งเงินทองมากมายที่เขาต้องได้รับ เพื่อไปอยู่กับคนจนๆอย่างเธอ แล้วเธอล่ะ มีอะไรตอบแทนลูกฉันบ้าง แหวนสักเฟือง มามั่นหมายวันเพ็ญ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของเธอกับวันเพ็ญน่ะพอมีให้ลูกฉันบ้างไหม อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย วันเพ็ญเนี่ยเคยแต่งตัวสุขสบาย เคยใส่เสื้อผ้าแพงๆ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่าง วันเพ็ญ เคยมีสวยๆใส่ ถ้าไปอยู่กับเธอ เธอหาให้ลูกฉันได้ไหม
อนิจจา
มีปัญญาให้ลูกฉันไหม
คำพูดของคุณนายแสงดาว
อย่าว่าฉันดูถูกเลยนะ ตัวเธอเอง เธอยังเอาตัวไม่รอดเลย และลูกฉันไปอยู่กับเธอเนี่ย ลูกฉันจะมีความสุขความสบายได้ยังไง เธอเอาอะไรให้ฉันมั่นใจได้ไหม ว่าเธอจะพาลูกฉันไป และมีความสุขสบายได้กับวันเพ็ญ วันนี้มีแค่เธอสองคนในชีวิต แต่ภายภาคหน้า ต้องมีลูกด้วยกัน ถ้าลูกหลานฉันเติบโตมา หลานฉันจะกินอะไร ไม่แย่งข้าวหมากินเหรอ เพราะฉะนั้น
ปีไม่ต้องเป่าแล้วกูฟังคุณนายพูดนะ
ฉันถามหน่อย
พูดเยอะนะ
รู้จักไหม ความรักที่แท้จริงมันคืออะไร
ความรักที่แท้จริง คือการเสียสละครับคุณหญิง
ใช่ รักคือการเสียสละ ถ้าเป็นฉันนะ ถ้าฉันรู้ว่าต้องพาคนที่ฉันรักไปลำบาก ฉันจะไม่พาไปเด็ดขาด
ความรัก
ฉันจะปล่อยให้เขาไปอยู่ในที่ที่เขาสมควรอยู่
คือการเสียสละ
ในที่ที่เขาสุขสบายในชีวิต รักไม่จำเป็นต้องได้มาครอบครองแค่เห็นคนที่เรารักมีความสุขแค่นั้นเราก็พอใจแล้ว ถ้าเป็นฉัน ฉันจะปล่อยวันเพ็ญไปแต่งงาน กับคนที่สมควรกับวันเพ็ญ แต่ถ้าเธอ ยังดึงดันที่จะพาวันเพ็ญไปอยู่กับเธอแล้วล่ะก็ แบบนี้ เขาไม่ได้เรียกว่ารักที่เสียสละอย่างที่ปากเธอพูดแต่ที่เธอกำลังทำเขาเรียกว่ารักที่เห็นแก่ตัวต่างหาก
ไปพี่ไป คุณแม่คะ
อ้าว
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่
เรียบร้อยแล้วเหรอลูก
ค่ะ
โชคดีนะลูกนะ
แหม
คุณแม่คะวันเพ็ญขอบคุณ
กลับมาหาแม่บ้างนะ
แกนี่เปลี่ยน
นะคะ
ลูก
สีหน้าเลยนะคุณนาย
ที่คุณแม่เข้าใจวันเพ็ญ
จ้า
วันเพ็ญจะกลับมาเยี่ยมคุณแม่บ่อยๆนะคะ
จ้า
ขอบคุณนะคะคุณแม่
ทำตัวดีๆนะลูกนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ดูน้องด้วยนะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่ไปจ้ะ
ดูสิ
จ้ะ
เอาอะไรไปบ้างวันเพ็ญ
เดี๋ยวจ้ะพี่เดี๋ยวเสื้อผ้าวันเพ็ญจ้ะพี่เดี๋ยวพี่ไพวันพี่หาอะไรจ้าไม่มีอะไรจ้ามีแต่เสื้อผ้าวันเพ็ญทั้งนั้นเลย
วันเพ็ญ มีแต่เสื้อผ้าอย่างเดียว
จ้ะพี่
แล้วเงินทองล่ะ
ไม่มีจ้ะพี่
ไม่มีติดตัวไปบ้างเลยยังไงวันเพ็ญ
โถพี่ไพวัน ไม่ไปไหนเลยจ้าแค่คุณแม่ให้โอกาสเราสองคนแค่นี้ก็ดีมากเท่าไหร่แล้ว เรามีกันตั้งสองแรง วันเพ็ญจะช่วยพี่เอง
มีแรงแล้วอีกได้ไหมวันเพ็ญ มันต้องใช้ตังค์ เราต้องขึ้นรถ
พี่ไพวัน
ต้องอยู่ต้องกิน ไพวันก็ไม่มี หวังที่จะพึ่งวันเพ็ญและไหนละสตังค์
แล้วไหนพี่บอกว่าพี่รักฉัน
ความรักมันเหรอ รักแบบอดอยาก อย่าไปรักมันเลย
พี่ไพวัน
รักแบบทุเรศ สมัยนี้ไม่มีแล้ว กัดก้อนเกลือกิน น้ำเน่า ฉันจะบอกให้เธอรู้นะวันเพ็ญ
พี่ไพวัน
ไอ้ไพวันมันเป็นเด็กวัดเด็กวา แต่เธอเป็นลูกคนรวย ฉันคบกับเธอเพราะอะไรเธอไม่รู้หรือยังไง ฉันตั้งใจปอกลอกเธอ
จริง
ให้เธอเชื่อว่าเธอ ว่าฉันรักเธอฉันไม่ได้รักเธอฉันหลอกเธอ
แหมชอบใจไว้คุณนาย
ทำไมพี่ทำแบบนี้
แกนี่กอบซะอยู่เชียว
ต้องยืนสับสน ฟังผล สรุป เหมือนถูกคนทุบ สถาน เคยแลกกัน กำมันสันดาน มันเดือดพลาน ชาติใคร คิดมา ตลอดคือยอดบุรุษรักเธอ ที่สุดสรรสาร มาพลาดพลั้ง หัวพลู ทะเลวกัน อยากไกล เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วจริง คนเธอ นำชัย
วันเพ็ญ
อ๋อฟังพี่ก่อน
เมื่อกี้ลิ้นไปแล้ว
แกจำไว้เลยนะคุณนายแกทำอะไรไว้กับพวกฉัน
โอ้ความเอ่ยความรัก
ชอบใจวะ
กลับต้อง มาหัก ใจลา ไม่ว่า ชาตินี้หรือชาติหน้า จะยอม ไปเป็นข้ารับใช้ โอชาติเอ๋ยชาตินี้ ว่าตัว ของพี่บุญน้อง กี่ชาติกี่ปี พี่จะคอยถึงจะเลื่อนลอย เหลวไหล พี่ยอม รับบทคน บาปปวดทั้ง ขมับ สมอง พี่ต้อง